ช่องของพี่ก๊อฟนะครับได้รับการสนับสนุนจาก PowerPay Powerful Payment นะครับบริการรับเติมเงินเกมมือถือถูกกว่าปกตินะครับเติมง่ายรวดเร็วแล้วก็บริการมานานถึงปีที่ 4 แล้วนะครับอยู่กันมายาวนานนะชื่อเสียงดีมากนะครับรับเติมเกมหลากหลายมากนะโดยเฉพาะเกมที่อยู่ในช่องพี่นะครับเติมทุกเกมนะครับวิธีการใช้บริการนะครับน้องต้องแอดไปช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับไม่ Facebook ก็ Line แล้วก็ติดต่อพนักงานเข้าไปนะครับใช้บริการ PowerPay ก็เป็นการสนับสนุนพี่ก๊อฟไปในตัวเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Azur Lane นะครับ วันพรุ่งนี้ patch จะเข้าแล้วนะครับ patch ของชินาโนะนะครับ คลิปวันนี้จะรวมข้อมูลคร่าวๆก่อนที่เขาเปิดเผยมาแล้วนะครับตอนนี้ patch note ยังไม่ออกนะฮะวันพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องปิด patch นานแน่นอน พี่เตือนน้องๆอย่างหนึ่งนะครับถ้า patch มันใหญ่แบบนี้นะน้องควรจะผูกบัญชีนะครับผูกบัญชีกับ Facebook ผูกบัญชีกับ Twitter หรือผูกบัญชีกับ ID ของ Yostar ก็ได้นะครับ ซึ่ง 3 แบบเนี่ยผูก 3 แบบเลยก็ได้นะครับ เพื่อความ safe นะครับ บางทีเนี่ย Facebook อย่างเดียวเนี่ยถ้ามัน error มันเอ๋อขึ้นมาเนี่ยบางที ID หายได้เหมือนกันนะครับ แต่พูดถึง ID หายเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราสามารถแจ้งไปยัง Yostar ได้นะครับ แล้วเขาจะกู้ ID คืนได้ เท่าที่ทราบมาตอนนี้ได้คืนทุกคนนะครับสำหรับคนที่เกิดปัญหาขึ้นไม่ต้องห่วงนะฮะ ทีนี้มาถึงข้อมูลของเราแล้วนะครับ ข้อมูลของเซิร์ฟ global เนี่ยจะแตกต่างจากของญี่ปุ่นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมันครบรอบ 3 ปี มันจะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองมากมายนะครับ แต่ของ global เราเนี่ยได้แค่กิจกรรมชินาโนะแล้วก็พวก skin นะครับ ก็เยอะแล้วนะครับ แค่นี้ ถ้าเจอกิจกรรมครบรอบอย่างตอน 2 ปีเราก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะไปหมดใช่ไหมของเราจัดไปแล้วนะครับ เรื่องปิดเซิร์ฟเนี่ยพี่เดานะครับน่าจะขั้นต่ำ8ชั่วโมงนะครับ ถ้า 8 ชั่วโมงเนี่ยก็จะเปิด 4 ทุ่ม ถ้าปิด 10 ชั่วโมงนะครับก็จะเปิดประมาณเที่ยงคืน ซึ่งไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ากิจกรรมครั้งนี้มันดูใหญ่ พี่ว่ามันอาจจะเกิดความโกลาหลในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ อาจจะมีการล่มนะครับ ดังนั้นพี่ว่ารอให้เซิร์ฟนิ่งก่อนค่อยเล่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลชัดเจนเดี๋ยวพี่จะเอามาแชร์ให้ดูนะครับ ทั้งในกลุ่มของ YouTube และก็ของ Facebook นะครับ คลิปวันนี้คร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวข้อมูลแบบเจาะลึก status สกง skill อะไรเงี้ยพี่คงต้องใช้เวลาในการจัดทำสักนิดหนึ่งนะครับ และไลฟ์กาชาเนี่ยจะหลังจากการทำข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ พอทำข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะเอาข้อมูลเผยไปในคลิปไลฟ์นะครับ แล้วก็นั่งกรองกับน้องๆก่อน พอกรองกันเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดกาชากัน แล้วก็เดี๋ยวทำคลิปข้อมูล skill และรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้มันใหม่พร้อมกันทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟจีน เซิร์ฟญี่ปุ่น แล้วก็เซิร์ฟ global นะครับ เอาละทีนี้เรามาดูเรือใหม่กิจกรรมนี้นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยระดับพิเศษที่มีครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือระดับ UR ก็คือ Lady Shinano นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินระดับ UR ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเขาประกาศมาแล้วบอกว่าในปีนี้จะมีเพียงลำนี้ลำเดียวที่เป็นระดับ UR นะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ซึ่งก็คงจะทำออกมาไม่บ่อยนะครับ เรือลำนี้เนี่ยจะ rate อยู่ในตู้กาชา 1.2% นะครับ แล้วก็จะมีการันตีที่ ลำที่ 200 นะครับ แล้วก็จะมีทบแบบนี้ 4 รอบนะครับ ดังนั้นน้องสามารถหาชินาโนะเนี่ยเอามา limit break ทำดาวได้นะครับ ด้วยการทบทบทบนะครับ ถ้าโชคไม่ดี แล้วก็ถือเป็นการกำเนิดปูลินชนิดใหม่นะครับ เป็นปูลินสำหรับระดับ UR นะครับ ก็คือปูลิน Mark 3 นะครับ เท่าที่ทราบมาตอนนี้นะครับ สามารถหาปูลินระดับนี้ได้ 2 ช่องทาง 1 ก็ได้จากกิจกรรมนะครับ ดังนั้นในกิจกรรมนี้ก็ควรจะเก็บแต้มเพื่อซื้อปูลินชนิดนี้มันหายากมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางอันนี้เป็นระบบถาวรนะครับ ก็จะมีร้านเฉพาะสำหรับซื้อปูลินชนิดนี้นะครับเขาบอกว่าจะมีการ reset ทุกเดือนนะครับ แล้วก็จะมีการหาแต้ม การเก็บสะสมแต้มเนี่ยก็จะมีช่องทางให้สะสมเดี๋ยวไปดูกันหน้างานอีกทีนะครับการสะสมแต้มเนี่ยมันได้จากหลายช่องทางเท่าที่ได้ยินมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือสามารถย่อยเรือระดับ UR กลายเป็นแต้มได้นะครับแล้วก็เอาไปซื้อปูลินอีกทีหนึ่งก็เดาไว้ว่าอนาคตมันก็คงจะมี UR ลำอื่นอีกนะครับสมมุติว่าเราได้ชินาโนะซ้ำแล้วเนี่ยแล้วก็ limit break ไปครบแล้วเราอาจจะย่อยชินาโนะกลายมาเป็นแต้มนี้เพื่อเอาไปแลกปูลินเพื่อเอาไปอัพลำอื่นๆได้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับระดับ UR เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำการ limit break เพื่อปลดเลเวล70 ไปเลเวล80 90 ไป100นะครับดังนั้นการที่ชินาโนะมีดาวเท่าเดิมโดยที่ไม่ได้ใช้ปูลินเลยเนี่ยถึงเลเวล100 ได้นะครับแล้วก็ไปเลเวล105 120 ได้สบายๆโดยไม่ต้อง limit break ดังนั้นไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับ ลำต่อไปนะครับอันนี้เป็น Battleship ชื่อว่าคิอินะครับก็เป็นระดับ super rare นะครับตัวนี้จะอยู่ใน 3 ช่องทาง 1 อยู่ในโรงต่อเรือนะครับโอกาสได้ 0.5% ก็คงจะไม่อยากเจอกันตรงนี้นะครับแล้วก็จะอยู่ในร้านอีเวนต์นะครับแล้วก็มี drop ในฉากนะครับก็ทั่วไปก็จะมีเรือที่สามารถหาได้ทุกช่องทางนะครับถ้าขยันก็จะได้มาไม่ยากนะครับ และลำต่อไปนะครับลำนี้ชื่อว่าซูซูสกินะครับอันนี้เป็นเรือพิฆาตของญี่ปุ่นนะครับจริงๆกิจกรรมนี้เรือของญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะไม่มีชาติอื่นปนนะฮะ ซูซูสกิเนี่ยก็เป็นระดับ super rare นะครับวิธีการได้รับอยู่ในตู้กาชาเท่านั้นนะครับโอกาสได้ 2% ถ้าไม่ได้จากตรงนี้นะฮะก็หาไม่ได้แล้วนะครับหวังว่าจะได้น้องซูซูสกิตอนระหว่างที่กำลังตามหาชินาโนะนะฮะลำนี้ค่อยไปดูกันทีว่าเก่งแค่ไหนนะครับ มาดูระดับ Elite กันบ้างนะครับก็จะมี 3 ลำที่อยู่ในตู้กาชานี้นะครับมาลำแรกกันก่อนนะครับชื่อว่าชิโยดะชิโยดะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเบาของญี่ปุ่นนะครับลำนี้เดี๋ยวมีฝาแฝดด้วยโอกาสได้จากตู้กาชา 2.5% นะครับนี่คือลำแรกละมาดูลำที่2นะครับที่เป็นฝาแฝดชื่อว่าชิโตเซนะครับอันนี้ก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเบานะครับก็จะอยู่ในตู้กาชาเหมือนกันโอกาสได้ 2.5% นะครับ มาดูลำที่3นะครับลำที่3ชื่อว่า ลำนี้แปลกหน่อยนะครับชื่อว่าคาชิโนะนะครับอันนี้เป็นประเภทใหม่ของเกมเลยนะชื่อว่าเรือขนส่งอาวุธนะครับหรือว่าเรือขนส่งยุทโธปกรณ์เดี๋ยวไปดูศัพท์ในเกมอีกทีนะว่าเขาจะใช้ว่าอะไรนะครับอันนี้เป็นระดับ Elite อยู่ในตู้กาชาเท่านั้นนะครับโอกาสได้ 2.5% ซึ่งพี่สนใจลำนี้มากนะครับเพราะว่ามันเป็นประเภทใหม่ไงอยากจะรู้ว่า skill มันเป็นยังไงเท่าที่ได้ยินมาเขาบอกว่าจะเป็นเรือแนวหน้านะครับแล้วก็อาจจะมี skill พวก support อะไรอย่างนี้ แล้วความพิเศษของเรือลำนี้นะครับมันจะมีเกียร์พิเศษด้วยนะครับอยู่ในช่องที่3น้องเห็นไหมมันจะมีปืนที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับอันนั้นเป็นปืนของเรือยามาโต้นะฮะซึ่งเรือลำนี้มีประวัติเกี่ยวเนื่องกันซึ่งต่อยอดแน่นอนนะครับอนาคตมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะคนนี้พี่ว่าจะได้ฉายาว่าน้องบัวนมแน่ๆนะครับเพราะว่า skin แกดูใหญ่มาก <laughs> อาจจะเป็น the top ของเกม Azur Lane เลยก็ว่าได้นะเดี๋ยวขอไปดูกันอีกทีนะว่าน้องจะอยู่ tier ไหนนะครับ และนี่เป็นลำสุดท้ายนะครับเป็นเรือที่อยู่ในกิจกรรมสะสมแต้มนะครับคาดว่าจะรับได้ประมาณสัก 10,000 แต้มไม่น่าจะแตกต่างจากกิจกรรมอื่นนะครับ ลำนี้เป็น Heavy Cruiser นะครับชื่อว่าคุมาโนะนะครับก็ image คล้ายๆกับสาวแกลวคล้ายๆกับน้องผีเสื้อนะครับก็น่าจะ ไปคู่กันได้2คนนี้นะครับแล้วก็มีชุดว่ายน้ำที่ดูจะมีบทเด่นด้วยนะเพราะว่าเห็นอยู่ใน PV ตอนสุดท้ายค่อนข้างโอ้ สวยเท่ <laughs> แล้วก็มีข่าวลือออกมานะครับว่าในเซิร์ฟจีนเนี่ยไอ้ตู้นี้เนี่ยจะมีเรือเทพๆปนอยู่ด้วยนะครับจะมีเซนทอร์มีเอสเซกมีแชงกรีล่ามีไทโฮนะครับซึ่งมันจะไม่มี rate แต่ว่ามันก็มีโอกาสหลุด rate ออกมานะครับซึ่งเซิร์ฟ global จะเป็นแบบนี้ไหมไม่มั่นใจนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ได้มานะฮะ แต่อันนี้ไม่ชัวร์นะครับมันจะมีชุดแต่งงานอยู่2ลำนะครับก็คืออากาชินะครับกับมิคาสะนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเป็น Exclusive ก็ได้ของเราอาจจะได้ช้าหรือบางทีก็อาจจะได้ใน patch นี้เลยก็ได้นะครับซึ่งก็ยังไม่มีการแจ้งแต่ว่ามีการระบุไว้ว่าของเราจะได้เร็วๆนี้นะครับก็อากาชิอาจจะได้เร็วนะแต่มิคาสะพี่ว่าอาจจะ Exclusive ให้กับญี่ปุ่นแป๊บหนึ่งนะครับของเราเนี่ยอาจจะมาในจังหวะที่มิคาสะมาถาวรหรือว่า rerun กิจกรรมมิคาสะแล้วก็เอาชุดแต่งงานมาด้วยอาจจะเป็นแบบนี้นะครับก็รอดูแล้วกันนะครับสองคนนี้จะแต่งงานรอไปเลยก็ได้อนาคตมาแน่นะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับแต่ว่า Global เขายังไม่ได้แจ้งแต่พี่คิดว่าน่าจะอยู่ใน patch นี้แหละก็คือระบบต่อต้านเรือน้ำใหม่นะครับก็คือมีการปรับนะครับทีนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เกียร์ต่อต้านเรือน้ำก็สามารถต่อต้านเรือน้ำได้แล้วนะครับแต่ว่าการใส่เกียร์เข้าไปจะช่วยให้ประสิทธิภาพในการต่อต้านเรือน้ำดีขึ้นนะครับสรุปประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ไปเก็บรายละเอียดตอนที่หน้างานอีกทีนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่อง skin นะครับ skin ในครั้งนี้จะเป็นเซตชุดว่ายน้ำนะครับชุดงานปาร์ตี้คิดว่าจะ patch หลังจากนี้ไปอีกสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะครับใครที่รอพวกชุดปาร์ตี้อยู่ก็อาจจะดูชุดว่ายน้ำเบาๆก็ได้นะชุดว่ายน้ำนี่ก็ถือว่า <laughs> Light 2D มา3นะครับ1ก็คือซูกุปนะครับซึ่งพี่จะไม่เผยให้ดูนะฮะเพราะว่ามันโป๊มากเลยพี่กลัวว่าช่องพี่จะบินนะครับน้องเป็นห่วงพี่ด้วยนะฮะ <laughs> แล้วก็ลำที่2ที่เป็น Light 2D นะครับก็คือ Hermione ตัวนี้จะไม่ค่อยโป๊เท่าไหร่ถ้าเทียบกับ2ลำนะครับ2ลำนั่นคืออะไร1ก็คือซูกุปไงอีกลำหนึ่งก็คือน้อง คาชิโนะนะครับน้องวัวนมนั่นเองอันนี้ก็โป๊เหมือนกันนะ ดูสิใหญ่ไหม <laughs> 3 skin นี้เป็น Light 2D นะครับเอามาดูชุดต่อไป ลำที่4ที่ได้ชุดว่ายน้ำนะครับพวกนี้จะเป็นเซตธรรมดาแล้วนะนี่คือน้องซูซูซึกินะครับซึ่งเป็นเรือพิเศษของกิจกรรมนี้นะครับต่อไปก็คือคิอินะครับคิอิก็เป็นเรือที่อยู่ในกิจกรรมนี้เหมือนกันนะครับต่อไป คุมาโนะนะครับน้องสาวแกลวของเรานี่เองนะครับ แล้วก็ชิโตเซะก็ได้ชุดว่ายน้ำนะครับชิโยดะก็ได้เหมือนกัน2คนนี้ฝาแฝดนะครับ ส่วนลำนี้เป็นเรืออเมริกานะครับเผื่อจำไม่ได้นี่คือน้องนิโคลัสนะครับนิโคลัสได้ skin ชุดว่ายน้ำนะครับแล้วก็มีสวิชชัวนะครับอันนี้ก็ได้ชุดว่ายน้ำเหมือนกันนี่เป็นเรือของ Royal Navy นะครับแล้วก็ลีโน่ได้ชุดว่ายน้ำนะครับนี่เรือของอเมริกาแล้วก็ของ Royal Navy อีกลำหนึ่งชื่อว่าอิคารัสนี่ได้ชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะครับ พี่เชื่อว่าน่าจะมี Lucky Bag นะเพราะว่า skin เซตนี้เนี่ยเยอะมากเลย ก็จะเป็น Lucky Bag ที่ดูจะคุ้มนะเพราะว่า Light 2D เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับทั้ง3 skin ก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวถ้าเขาเปิดเผยเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนะครับก็จบแล้วครับเท่าที่ทราบข้อมูลตอนนี้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟ Global เนี่ยเผยออกมาเป็นทีละรูปทีละรูปนะครับแล้วก็ patch note เนี่ยคาดว่าจะมาคืนนี้ดึกๆนะครับเดี๋ยวพี่ขอดู patch note อีกทีนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมเก่านะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือกิจกรรมของเซต2นะครับไม่รู้ฟาร์มกันไปถึงไหนแล้ว60 รอบครบยังครับเหลือเวลาอีก 1 วันนะแล้วก็เซต2สำหรับใครที่ยังไม่ drop นะครับก็อาจจะจำเป็นต้องพึ่งตู้กาชาแล้วนะแต่ว่าครั้งหน้านี่คือชินาโนะนะก็ตัดสินใจดีๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยควรมี 400 คิวนะครับเพื่อจะเอาไปการันตีชินาโนะให้ได้นะครับ หลังจากที่เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยไลฟ์ครบรอบ 3 ปีไปเนี่ยโหเขาจัดใหญ่จัดเต็มมากนะมันมีหลายอย่างมากนะจริงๆพี่ก็อยากจะคุยนะอย่าง figure เนี่ยโอ้โหอย่างเรื่องแอนิเมชันอย่างเรื่องอะไรมากมายเนี่ยเอาไว้เราไปโม้กันในไลฟ์ครั้งหน้าแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้แจ้งข้อมูลคร่าวๆก่อนนะครับให้เป็นการเตรียมตัวนะครับจริงๆวันนี้พี่อยากจะมาแจ้งเฉยๆว่าเฮ้ยน้องๆผูก ID ไว้นะ มันเสี่ยงนะครับเพราะว่า patch ครั้งนี้มันดูใหญ่เหลือเกินนะครับแล้วกิจกรรมข้างหน้าเราจะเจออะไรก็ไม่รู้มันอาจจะมีเกียร์ drop ในฉากก็ได้นะถ้าเตรียมน้ำมันได้ก็เตรียมนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันกิจกรรมหน้านะครับเราก็พร้อมลุยกันเต็มที่ใช่ไหมฮะคิวเหลือเท่าไหร่กันนะครับของพี่นี่มีแค่300เท่านั้นเองนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราสู้นะครับขอให้ได้เรือระดับ UR เก่งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าขอให้ได้มาก่อนละกันนะครับนี่คือ Lady Shinano นะครับซึ่งอนาคตแน่นอนยามาโตะต้องมาสักวันนะครับวันนี้พี่ก็ขอตัวก่อนละกันขอให้น้องๆทุกคนโชคดีนะครับเพราะว่าวันที่ patch เข้าเนี่ยพี่ว่าน้องๆคงจะได้เปิดกันก่อนที่จะได้พี่จะได้สนุก <laughs> ดังนั้นพี่ขอให้น้องๆรอดตายกับตู้กาชาตู้นี้นะขอให้ได้ชินาโนะกันทุกคนนะครับขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับแล้วก็เจอกับพี่ก๊อฟคลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับถ้าต้องการให้พี่เสริมอะไร ก็ถามมาใน Facebook ได้นะครับหรือว่าถามมาใน Discord ก็ได้ถามในคอมเมนต์ก็ได้นะพี่อ่านทุกช่องทางนะครับแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ